เรารู้สึกเบื่อไหมนะ เราไม่รู้สึกเบื่อ ไม่เหมือนกับเราร้องเพลงอ่ะ ร้องเพลงอะไรพักเดียวเราก็เบื่อแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความปาฏิหาริย์นะครับเป็นล้อมะ นะครับสำหรับที่อัลเลาะห์ให้กับมนุษย์ทุกคนนะครับที่อ่านบทฟาติฮะห์ของการละหมาดนะฮะ บางทีเราก็ลืมนึกไปนะว่า เฮ้ยทำไมเราไม่เบื่อวะ เวลาเราละหมาดเราก็อ่านฟาติฮะห์ แต่เวลาเราเคารพธงชาติเช้าเย็นทำไม แต่ไม่อยากจะไปยืนแล้ว
اللهم
เห็นไหมเพราะอันนั้นบัญญัติโดยมนุษย์ไงแต่อันนี้อัลเลาะห์ให้กับมนุษย์
اللهم سري
ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับจะต่างกันโดยสิ้นเชิง คราวนี้มาดูประวัติการบัญญัติการละหมาดนะครับ ประวัติการบัญญัติการละหมาดเนี่ย นะครับ ถ้าจดได้นะครับเดี๋ยวผมจะจดไปให้ด้วยแล้วกัน
เชิญเลยนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราไปละหมาดพร้อมกันก็ให้คะแนนเดียวกัน
การละหมาดเนี่ยนะครับการละหมาด 5 เวลาเนี่ย
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ
การละหมาด5เวลานะครับ
ต้องเรียนรู้ครับ
มันไม่ได้ถูกกำหนดมาแต่ดั้งเดิม แต่ดั้งเดิมนะครับละหมาด2เวลา ครับละหมาด2เวลาเดิมนะครับ นะครับ แต่เดิมเลยนะครับนบีมูฮัมหมัดก็ละหมาด2รอกอะห์เช้า2รอกอะห์เย็น2รอกอะห์ ตามแบบนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนบีมูซาหรือโมเสสนะครับ บัญญัติ10ประการ เหมือนกันครับละหมาด2เวลา เช้าเย็นอย่างละ2รอกอะห์ จนกระทั่งก่อนที่นบีจะอพยพไปมาดีนะห์นะครับ ก่อนอพยพนะครับ ก่อนอพยพ1 ปีครึ่งนบี อยู่ที่มักกะห์นะครับ13 ปี นะครับท่านั้น ปีที่เท่าไหร่ นะครับปีที่11ครึ่งปีที่11ครึ่ง นั่นแหละนบีได้รับบทบัญญัตินะครับ1 ปีครึ่งก่อนอพยพ1 ปีครึ่งนะครับ18 เดือนนะครับ นบี ได้ขึ้น ไปรับ บทบัญญัติ การละหมาด5 เวลา ไปยังไง นะครับ นี่มักกะ มักกะ ไปไหนอ่ะ
ทำไปอยู่กับ เอา
นครมักกะ นะครับ ไปนครเยรูซาเล็ม นะครับ อันนี้ครับอันนี้ไบตุลลอฮ์ ไบตุลลอฮ์ นะครับไบตุลลอฮ์หรือกะบะห์ นะครับ อันนี้คือ ไบตุล มักดิส ไบตุลมักดิสนี่อยู่ในเยรูซาเล็ม หรือมัสยิดอักซอนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางจากมักกะฮ์ซึ่งอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบียณปัจจุบัน ไปเยรูซาเล็ม ประเทศอะไรฮะณปัจจุบัน
มาเลเซีย
อิสราเอล ปัจจุบันในอิสราเอล จริงๆมันเป็นของปาเลสไตน์ไม่ใช่อิสราเอล คือณปัจจุบันนั่นคืออิสราเอล 1,000 กว่ากิโลพันเกือบ 2,000 กิโล ใช้เวลาเดินทาง ไม่ถึงคืน อ้าวไปยังไงอ่ะ ไปยังไง พันกว่ากิโลโอ้โหยิ่งกว่าจรวดอีกนะฮะเร็วยิ่งกว่าจรวดอีกนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับถูกบอกไว้ในคุรอานนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นหลักการศรัทธานะครับอะไรที่เป็นปาฏิหาริย์มาจากอัลลอฮ์ ให้กับนบีเขาเรียกมุญิซา นะครับถ้าให้กับมนุษย์เนี่ยเขาไม่ได้เรียกมุญิซา แต่มนุษย์ธรรมดาไม่เรียกมุญิซาแต่ให้กับนบีมุญิซาเช่นให้กับนบีมูซาเนี่ย มีไม้เท้าอันหนึ่ง โยนไปเป็นงู มือเนี่ย เอาไปสอดในเสื้อนะครับออกมาเป็นแสงสว่าง สามารถจะเอาไม้เท้าฟาดน้ำทะเลนะครับทะเลแดงให้ ทะเลแยกออกมาเพื่อพา บรรดาสาวกข้ามทะเลหนีกษัตริย์ฟาโรห์มานะครับอันนี้คือมุญิซาตคือความมหัศจรรย์ที่อัลลอฮ์ให้กับนบี นะครับนบีมูฮัมหมัดก็มี ก็คือการเดินทางเนี่ยจากมักกะฮ์ ไปเยรูซาเล็มนะครับจากไบตุลลอฮ์ไปไบตุลมักดิสเนี่ย นะครับเดินทางด้วยพาหนะอะไรนะครับพาหนะ โอ้โหพาหนะอูฐไม่ไหวแล้วครับเดินครับ กี่เดือนนะมันจะเป็นอูฐเนี่ย3 เดือน 3 เดือนถึงถึงชามเองจากชามไปอีกอ่ะโอ้โห นะครับเดินทางครึ่งปี นะครับอันนี้พาหนะที่ใช้เรียกว่า บูรอส ลักษณะไง เครื่องยนต์กี่ซีซีเหรอ อย่างนี้นะนี่เครื่องยนต์กี่ซีซีนะมูรอสนะครับลักษณะนะครับ คล้ายม้า นะครับ แต่เล็กกว่าม้า ใหญ่ กว่าลา ลักษณะตัวเท่าล่อ ตัวเท่าล่อสีขาวนวล
แล้วรูปที่เขามี ม้ามีปีก
อันนั้นจินตนาการ อันนั้นจินตนาการไปแต่ว่าลักษณะที่บอกไว้มีอยู่เท่านี้ ลักษณะคล้ายม้า แต่เล็กกว่าม้า แต่ใหญ่กว่าลาตัวใหญ่กว่าลาสีขาวนวล เป็นพาหนะที่นบีขี่ จากไบตุลลอฮ์ ไปไบตุลมักดิส จดไว้ดีนะครับในพาหนะนะชื่ออะไร ครับ อันนี้ จากมักกะไปถึงนี่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าอัลเลาะห์อยู่ที่ไบตุลมักดิสนะไม่ใช่นะครับอัลเลาะห์อยู่ โน่นข้างบนโน่นนะครับ อันนี้เป็นที่สถานที่ที่สำหรับที่นบีเนี่ยมันจะมีแท่นหินอยู่ณปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะฮะอยู่ที่เยรูซาเล็มที่มัสยิดอักซอเป็นแท่นหินเนี่ยที่นบีใช้ขึ้นไป หาอัลเลาะห์ข้างบนนะครับมีทั้งหมด7ชั้นนะครับสวรรค์นะครับเป็นชั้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 นทั้งหมด7ชั้น นะครับที่ผ่านสวรรค์7ชั้นนะครับ ชั้นฟ้านะครับไม่ใช่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้วกันชั้นฟ้า นะครับชั้น7ชั้น ชั้นที่1ผู้ที่พานบีขึ้นไปคือมาลาอิกะ ยิบรีน มาลาอิกะยิบรีนนะครับพานบีขึ้นไปชั้นที่1เจอนบีอาดัมนบีอาดัมนบีอาดัมอยู่ชั้นที่1ของชั้นฟ้าที่1นะครับ หลังจากนั้นนบีมุฮัมมัดเนี่ยถามมาลาอิกะว่า ท่านผู้นั้นคือใคร อยู่ในชั้นฟ้าชั้นที่หนึ่ง มาลาอิกายิบรีลบอกว่านั่นคือท่านนบีอาดัม แล้วก็ขึ้นไปชั้นที่สองนบียูนุสไล่ไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งครบ25ท่าน นะครับจนกระทั่งครบ25ท่าน นะครับ7ชั้นไปจนกระทั่งถึงบัลลังก์ อัลลอฮ์นะครับ บัลลังก์หรือ กุรซีเนี่ยที่เราอ่านกันอยู่เนี่ย ภาษาอาหรับนะกุรซีหรือบัลลังก์ ของอัลลอฮ์ ไปรับการละหมาดจากอัลลอฮ์50 เวลา 50 เวลานะครับครั้งแรกใน50 เวลา